โอเคครับก็สวัสดีผู้ชมทุกคนเลยนะครับวันนี้ก็กลับมากับเจอกับเอ้ยไม่ใช่ดิกลับมาพบกับพวกเรานะครับกับ ARK Genesis กันอีกเช่นเคยครับผมเย้ วันนี้อยู่กันครบเลยนะครับ พี่บอลพี่บีแล้วก็กระติกนะฮะแสนสวยนั่นเองก็สำหรับวันนี้นะครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าเราก็จะไปที่นะครับแดนบึงเพื่อไปจับไอตัวแมงมุมครับ bloodstalker ตอนนี้ผมก็ทำการแทะเลือดตัวเองมาเยอะพอสมควรแล้วตอนนี้เลือดผมมีอยู่ยี่สิบแปดนะครับทุกคน เอาละพี่บีมีเลือดเปล่าของพี่บีอ่ะ เดี๋ยวแบ่งให้พี่บีครึ่งหนึ่งดีกว่าเพราะว่าไม่รู้ว่ามันจะดูดใครกันแน่ พี่บีเดี๋ยวเอาเลือดไปสิบสี่ อ่าโยนเลือดไปแล้วเรียบร้อยพร้อมยังจะ warp แล้วนะ
พร้อมแล้วค่ะ
โอเคถ้าจะ warp ตรงนี้ไอ้ฉลามจะไปกับเราด้วยบอกว่า <laughs> ไม่แน่ใจ ไอ้หุ่นยนต์มานี่ robot robot มันจะหนีกูทำแป๊ะอะไรเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว robot หนี ทุกคนใจเย็น robot แม่งไม่เชื่องเออมา ไปที่บอกนะครับ North Zone เอาละครับตอนนี้เขาบอกว่าไอ้พวกไดโนเสาร์ที่อยู่ในน้ำจะ warp ไม่ได้แล้วก็เรือก็ warp ไม่ได้แน่นอนกูไม่อยากให้ warp ไปอยู่แล้วถ้า warp ก็ของหายเลยเอาล่ะเดี๋ยวพวกเรานะครับจะไปเจอกันที่แดนบึงครับทุกคน โอเคเรียบร้อยครับทุกคน มาถึงแล้วเดี๋ยวเราต้องไปหาโซนก่อนนะครับ โซนของไอ้ bloodstalker นั่นแหละน่าจะเป็นตรงไอ้ต้นไม้ย้อยๆนั่นแหละทุกคน มาครับเฮ้ยเดี๋ยวเราวางเตียงกันก่อนดีกว่า ไม่งั้นเดี๋ยวเราตายแล้วเราหาที่เกิดไม่ได้ครับ ตอนนี้ขอ foundation มาหนึ่งนะครับทุกคน กราฟแป๊บอ่า foundation พร้อม แล้วก็เดี๋ยวลงเตียงนะครับอันนี้สำคัญมาก เตียงขาดอะไรวะเนี่ยขาดหนังว่ะ เฮ้ยใครมีหนังเนี่ยพี่บี้มีหนังหรือเปล่ากระติกมีไหมกระติกหาอยู่
เดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวดูก่อน
อ่าเดี๋ยวรอดูกระติกที่มีหรือเปล่า ถ้าเราล่าสัตว์ล่าตัวอะไรได้บ้างตอนนี้ arrow มีสามสิบเอ็ด
ไม่มีเลย
ไม่มีเลยงั้นต้องล่าเลยไปพวกเรา ล่าก่อน ล่าหนังก่อนนะครับตอนนี้ เอาจากตัวอะไรเดียตอนนี้ก็มีคอยาว คอยาวมีสองเฮ้ยเอากบนี่กบง่ายสุดแล้ว เจอแล้วเจอแล้วเดี๋ยวเอาโบล่าก่อน โบล่าโบล่าเตรียมแป๊บโอโบล่าต้องใช้หนังดีกว่าเอาเริ่มกระติกไปกบข้างหน้านู้นเลยพี่บี้มาจัดเปิดเปิดแล้วเปิดแล้ว ลูกทีมแล้วลูกทีมโอ้ยโดนเลีย เฮ้ยโดนเลีย ช่วยด้วยกูโดนเลีย ล้มไปเนี่ย มันมาแล้วโอ้ จะแตกไปเนี่ยเราอุ้ยหลายทีสลบแน่เฮ้ย ไม่ตายสักทีวะเนี่ยอู้เรียบร้อย
นี่ตายแล้วตายแล้ว
เสร็จไอ้กระติกอุตส่าห์ล่อตั้งนาน โอ้โถเอ้ยเดี๋ยวเอาเบอร์รี่ขาวกินก่อน
ทีเองทีเอง
เบอร์รี่ขาวเบอร์รี่ขาวอ่า
อ๋อ
ไม่มีปัญหาเสร็จกระติกครับเรียบร้อยเดี๋ยวพี่บอลขอหนัง
อ๋อไอกระติก ไอกระติกเหรอ
อ่ะแบ่งกัน
อ๋อ
ทีนี้เราก็จะผลิตอุปกรณ์
นี่เพิ่งไปตีตูดมันเมื่อกี้สองที
มีโบล่า โอเคแล้วก็จะมีเตียงนะครับ ต้องใช้โอ้ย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 
ไอ้กระติกมันเอาหนังมาให้อ่ะ พี่บอลไม่ดู
อ๋ออ๋อโอเคโอเค แล้วก็เมื่อกี้ foundation
ตีหัวแปะเลย
foundation อยู่ตรงไหนวะฝั่งนี้แหละแต่ว่าน่าจะเป็นตรงนู้นเออเดี๋ยววิ่งกลับไปก่อน นี่นี่นี่เจอแล้วโอ้โห ลืมลืม มาครับตอนนี้วางเตียงไว้เอาละพร้อมไป เดี๋ยวไปหาตัวแมงมุม ส่วนใหญ่มันอยู่บนต้นไม้ใหญ่ที่มันเป็นเอ่อกิ่งอะเราต้องคอยดูให้ดีข้างบนมีไหมเนี่ยกิ่งไม้ มีเปล่าวะ แต่บางครั้งเราต้องขึ้นที่สูงเพื่อให้มันเห็นเรา ถ้าเราอยู่ต่ำเนี่ยบางทีมันจะไม่เห็นอุ้ยข้างหน้ามี raptor ด้วยอะ raptor อะไรน่าจะเป็น raptor X
โอ้ยไอ้ กระติกหาย
หายแล้วเหรอโอเคงั้นเดี๋ยวเราลัดมาทางนี้พี่บีเราไปกันสองคนก็ได้นี่เรามาด้านนี้ดีกว่าเออนี่ตรงนี้ขึ้นได้เนี่ย
มันจะมีอะไรเนี่ยเหมือนเหมือนยีราฟ
What? เหมือนยีราฟ <laughs> พาราเซอร์พี่บีเรียกยีราฟแหมแน่นอนจริงไหมเออแต่ว่าลายก็เหมือนนั่นแหละ โอ้เดี๋ยวมาดูข้างบนนี้ก่อน ทิ้งเพื่อนเลยผมว่าตอนนี้เสียเวลาครับเดี๋ยวจับไม่ได้ มีเปล่า มอสจับข้างหน้านี้กินอะไรวะ เดี๋ยวดูก่อน รอ prime fish meat มีป่ะรอ prime fish meat ไปตกปลามาอยู่น่าจะได้มานี่หว่าอ๋อนี่นี่อยู่นี่เดี๋ยวจับมอสช็อปก่อน นี่แน่ได้มอสช็อปหนึ่งตัว เอามาช่วยก่อนในการเดินทางนะครับทุกคน แล้วก็เตรียม blood pack ต่อเอาล่ะตอนนี้เดี๋ยวผมต้องเตรียมนะครับร่มชูชีพมาก่อน เพราะว่าร่มชูชีพเนี่ยก็ช่วยได้นะครับถ้าเกิดว่าเราขึ้นไปอยู่ที่สูงแล้วก็กระโดดลงมาล่อนมาอย่างเงี้ยครับสบายมาก เดี๋ยวเติมน้ำหนักเพิ่มมาอีกอ่าแล้วก็เลือดนะครับนิดหน่อย กับ damage damage ไปหกร้อยกว่านะครับแล้วก็นี่เนื้อ ตอนนี้เราแยกกับทีมและทีมหลงนะครับทุกคน ไม่เป็นไรไม่มีปัญหา ไปคนเดียวได้อยู่ตรงนี้มันเดินเลาะไปได้หรือเปล่าวะ คือผมไม่แน่ใจนะครับว่าเลาะได้ไหม ลองดู เฮ้ยไปได้นี่อ่างั้นสบายเลยนะครับทุกคน เดี๋ยวเราค่อยไปเจอกันจุดที่เราวางเตียงง่ายอยู่ เฮ้ยทำไมตัวธรรมดาเหมือนจะไวกว่าเรานิดนึงวะ อ่ากินมาครับเรียบร้อยทีนี้ speed โอเคทุกคนตอนนี้ก็เรากลับมานะครับเจอกับพวกทีมงานเราต่อนะครับเรานัดกันมาเจอที่ North Zone เพราะว่า map มันค่อนข้างที่จะหายากโอ้ยกระติกได้ raptor มานี่หว่าสุดยอด ทำไงวะเนี่ยได้ raptor X มาโอ้โหแจ๋วดี
ขอชุดหน่อย อยากได้ชุดอ่ะ
ให้พี่บีขี่ดีกว่า เนี่ยตัวนี้พี่บีขี่เลย ที่ขี่ไม่มีเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำที่ขี่ให้ แสดงว่าเพิ่งจับมาเลยเลยอ่าพี่บอลมีของพอดี เดี๋ยวให้พี่บีขี่ raptor แล้วกันพี่บีค่อนข้างที่จะอ่อน นะโอเค จะได้เป็นการปกป้องนะครับกุลสตรีด้วย เอาละเรียบร้อย นี่เราก็เดินทางกันดีกว่า
ขอบคุณครับ
ไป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 กระติกขึ้นหลังมอสช็อปไป กระโดดขึ้นมาดิ ขึ้นได้บอกว่าเนี่ย เอากระโดดโง่ๆอีก กระโดดขึ้นมาดิเออได้บอกว่า
ขึ้นได้สองคนเหรอ ไม่ได้น่ะ
ไม่ได้เหรอเอามันไม่ให้ขึ้นว่ะไม่ขึ้นวิ่งมาตามมา
ไปไปไป
ไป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 
ตัวก็เตี้ยขนาดนี้ยังจะขึ้นสองคน
<laughs> วิ่งยาวเลย ตอนนี้เราจะมุ่งหน้าไปที่ประมาณกลาง map กลาง map น่าจะมีตรงยาวเลยเดี๋ยวถ้าเจอตัวอะไรน่าจับก็จะจับไว้ กระติกน้ำเลยวิ่งตรงยาวไปเลย ตรงยาวเลยคอยดูเพื่อนด้วย อ่ามันต้องมาเป็นทีมมันถึงจะหนุก นะครับไปคนเดียวไม่หนุก โอ้ข้างหน้านี่ตีกันนัวเลยว่ะตัวอะไรนักหนาวะเนี่ย โอ้ยเคใหญ่ อย่างโหด อุ้ยบาริโอนิกด้วย เอาไงดี โดนแดกกันใหญ่เลยนะตอนนี้เอาเอาด้านหลังด้านหลังตัวอะไรมาตัวอะไรมาแมลง
ลุยเลยไหมลุยเลยไหม อุ้ย
เอาเปล่าบวกบวกจระเข้พี่บีบวกเลย
โอ้
บวกเลยบวกเลยโอ้ปันปัน
เอ้ยเอ้ย
อุ้ยอุ้ยแตกแตก เฮ้ยไม่มีแตกวะเนี่ยอยู่ข้างบนกูแตกได้ไงวะ <laughs> งงกูแตกได้ยังไงเอ่ย
โป๊ะเลย
เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระวังมอสช็อปหนี ระวังมอสช็อปหนีไปดูแล้วเดี๋ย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 ว
หนีแล้วหนีแล้ว
ไอ้นี่ต้องสั่งให้มันตามตลอดไม่งั้นแม่งหนีเฮ้ยรอกูด้วย ไอ้บ้าเนี่ย ขี้กลัวมากเลยสุดๆเอาละไปกันต่อ ทางนี้ถูกทิศเปล่าวะเนี่ยน่าจะถูก อุ้ยตรงนี้มันในนี่นี่หว่า ตรงนี้ดูเหมือนจะเป็นน้ำพุป่ะ ไม่น่าใช่แล้วทำไมมันกัน map ป่ะ จริงๆมันน่าจะไปต่อได้มันขึ้น barrier กัน map เฉยเลยเว้ย แต่มอสช็อปค่อนข้างที่จะเดินทางช้า ถ้าเป็นไปได้ได้ raptor อีกสักสองตัวกำลังดี เออ
กระติกมายังกระติก
เดี๋ยวเตรียมโบล่าก่อนดีกว่า โบล่าจำได้ว่าเมื่อกี้ craft มันแล้วเอาอะไรออกดีวะเนี่ย
กระติกตายแล้วเหรอ
หนังกระติก
อ่ามาแล้วมาแล้ว
กระติกไม่ตายถ้าตายมีขึ้นชื่อ เฮ้ยหรือเอาไอ้ตัวเนี้ยอีกัวโนดอนเนี่ย ข้างหน้าเนี่ยมันนั่งได้โอ้มาแล้วโอ้โอ้บวกบวกบวกก่อน
อุ้ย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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่จับก่อนมันโหด
เอาเอาเอา
อ่าเรียบร้อยพี่บีเดี๋ยวตัวนั้นขอเอาตายเลยเหรอ
โอ้ยพี่บอลพี่บอล
เฮ้ยพี่บีไม่เป็นไรไม่เป็นไรแป๊บนึง
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 โบล่ายึด เอาละพอพอเฮ้ยทำไมมันไม่ยึดวะ มันยึดไม่ได้โอเค มันยึดแล้วเดี๋ยวเคาะเลยเคาะด้วยสากกระเบือเดี๋ยวพี่บอลเปลี่ยนลูกดอกยาสลบก่อน ตีด้วยสากกระเบือไป อุ้ยมันเลเวลมันยี่สิบหกนี่หว่าได้อยู่ นี่ยิงกระถิกแม่งต่อยด้วยมือ จัดไปอ๋อวันก่อนเราอัดเอ้ยเรียบร้อยแล้วโอ้สองดอกเองนี่หว่า เจอหมัดไอกระติกไปแน่อ๋อครับสลบแค่สี่ร้อยกว่า อ่ะเนื้อพรามก็มีใส่อุ้ยกำลังจะเน่าพอดีไม่ทันแน่นอนสองวิ <laughs> เนื้อพรามเน่าภายในสองวิ มึงแดกทันปะเนี่ย เมื่อกี้ raptor เราที่ตายตรงนี้เดี๋ยวถอดที่ขี่ไปก่อน โอ้โห
บีเอาหนังมาแล้ว
พี่บีไม่ต้องขี่แล้วพี่บีไม่ค่อยอัพ พี่บีไปขี่มอสช็อปดีกว่า อ่าเรียบร้อยได้แล้ว raptor นะทุกคนพี่บียังต้องฝึกอีกสักพักหนึ่งให้เวลาเขานะครับในการปรับตัวเดี๋ยวพี่บอลขี่ raptor เอง โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวให้บีอัพมอส ช็อปก่อนนะ
เฮ้ยเลเวลมันแบบไม่มีน้ำหนักว่ะน้ำหนักไม่ได้ให้มันเดินตามมาก่อน มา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 เฮ้ยข้างหลังมาเต็มแมงแมงแมง แดกแมงแดกแมง เอาปุ่มไม่โจมตีไปเนี่ยเออนั่นแหละเยี่ยม มันจะได้ได้เวลเดี๋ยวไอตัวนี้มันสั่งให้ฮัลโหลได้สามร้อย hexagon ลุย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 เฮ้ยมาอีกตัวนึงไงโอ้มาอีกตัวนึงครับ raptor หมูป่าหมูป่าข้างหน้าลุย ลุยครับลุยไปบวก
โอ้ยนี่นี่ไอ้
เดี๋ยวรอแป๊บยังเดินไม่ได้ยังอัพเวลอยู่
นี่ ตายแล้วตายแล้วหมูป่าตายแล้ว
ได้ยังวะเนี่ย เอาตายแล้วใช่ไหมโอเค mod shop โหดอยู่แล้ว เดินทางครับ จริงๆน่าหา raptor เพิ่มอีกนะ ถ้ามี raptor ครบทุกคนอ่ะสบายแน่นอน แล้วไวด้วยไม่ใช่ไร ข้างหน้าบาริโอนิกไอตัวนี้ที่ขี่มันค่อนข้างลำบากกันดิ เติม damage ไปก่อนพี่บีบวกเลยตัวพี่บีโหด mod shop อะ พี่บีบวกเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวอัพแป๊บนึง
อ๋ออัพอยู่โอ้สายตูดอยู่นั่นแหละเสียเวลาเฮ้ยชาร์จชาร์จเลยชาร์จครับชาร์จครับมาเลยครับ
อ่ะอ่ะ
มาเลยเอาหมุนหมุนหมุน มึงกับกูวนกันสักสามวันไหม <laughs> มึงตีกูไม่โดนกูโยกโอ้ยโอ้ยแรงว่ะพอโดนแล้วแม่งแรงนี่มาเด้ เอาเด้โอ้โหกัดโดนกันยากมากไม่วนไม่วนไม่วนละลุยลุยลุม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 นี่แหละมันมันตรงนี้แหละอุ้ย mod shop โหดกว่า raptor เยอะเลยนะ นี่ raptor ขึ้นน้อยมากเลยค่าพลัง เอาเราตอนนี้เป็นสามร้อยห้าสิบนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นเขาหาทางขึ้นเขาก่อนนี่ ข้างหน้ามีเขาโอเค ตรงนี้แหละนะพอขึ้นได้ เสียดายที่เราจำพิกัดที่เราแบบจับไดโนเสาร์เราไม่ได้ ไม่มี mod warp ด้วยต้องเพิ่มทีหลัง ตอนนี้เลือดน้อยมากจะบวกกับใครดีไหมเนี่ย ด้านนี้มีอะไรบ้างด้านนี้มีพาราซอ โอเค เอาพาราซอไหมเออจริงๆน่าเอาพาราซอให้กระติกมันขี่เดินทางก่อนกระติกตามกระติกเอ้า ตัวด้านหน้านี่เลย เดี๋ยวขี่เป็นคาวบอยเลยดีกว่านี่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 มา เหวี่ยงล็อกไว้ก่อนเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจัดด้วยลูกดอกให้เอ้ยดีโลดีโลระวังดีโลแม่งเล่นแง่เล่นแง่มึงเล่นแง่ เล่นแง่ เฮ้ยกัดไม่โดนวะเนี่ย เฮ้ยมันจะจัดพาราซอเราตายก่อนหรือเปล่าวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้สลบก่อน นั่นเอ้ย raptor
ตาย
raptor กูเสือกไปบวกโอ้โห
ตาย
กูไม่ได้ passive จุดเริ่มต้นมาจากไอ้แม่งดีโลนี่แหละถ้าดีโลไม่มาวุ่นวายก็คงจะไม่พลาด โอเคไม่เป็นไรไปกันต่อพวกเราเฮ้ยข้างหน้าเจอแล้ว raptor พี่บีอย่าพึ่งอย่าพึ่ง เราต้องเอา raptor เพิ่ม พี่บอลพร้อมแล้ว โบล่ามีโหมันไปไล่กินหมูป่านี่ว่ะ มามามา raptor ตามมาเดี๋ยว passive ไปก่อน กันพลาด วิ่งไปนู่นแล้วโอ้โหวิ่งโคตรไวนะครับ โอเค มันจะไปไหนก็แล้วแต่ผมจะตามมันไปทุกที่มามามา ล็อกไว้ก่อนหนึ่งตัวเสร็จ เมื่อกี้มีสอง อีกตัวหนึ่งน่าจะตามหมูป่าไปแล้วอ่ะยิงหัวครับ
มามามา
ตัวนี้เวลสาม
โอ้
มา
ยพี่บอล
อะไรอีก
ไอ้เคไอ้เค
เคเหรอ
ไอ้เคมาจัดการมอสช็อปไปแล้ว
เฮ้ย งาบเฉยงาบเฉยโอ้โห
โอ้ยโอ้ โอ้ยหนี หนีไม่ได้
โอ้โหงาบมอสช็อป คาปากเลยเมื่อกี้
กระโดดมาอย่างไวเลยมองไม่เห็น
เออมาจากไหนได้ทุกทิศวะไอ้พวกนี้ เอาไปเนื้อนี้กินซะเลย
ไอ้กระติกหายอีกแล้ว พี่บอล
ทำไมกระติกหายอีกแล้ว
กระติกหายมันมันตามมาไม่ทัน
อ๋อมันตามไม่ทันนี่หว่าเฮ้ย
ใช่ถอยหลังไป
ไปไปไปเดินกลับไปตามหามันก่อน
กลับหลัง
เร็วเร็วเร็ว เรียกมันด้วยกระติก
กระติก
Where are you my friend Where are you อยู่ไหนมันวะเนี่ย
นี่นี่
เจอยังเจอยังนั่นไงกระติกมาแล้วอ๋อมันได้ raptor มาเหมือนกันนี่หว่า
นี่มาแล้วมาแล้วไป
อ๋อมันมาดักจับ
ไปได้ตัวอะไรใหม่
raptor อยู่นี่ตัวหนึ่งสุดยอด
อ๋อ
ใช่บอกว่าหรือของกูวะอ๋อของกู เฮ้ยแต่มันตามกระติกแสดงว่าของมันดิโอเค
ของกระติกกระติกมันไปจับมา
ของกระติกของกระติกโอเคโอเคแจ๋ว ที่ขี่ใส่ยังวะเนี่ย
แล้วมันขึ้นได้ยังอ่ะ
ที่ขี่มันก็ใส่แล้วนี่หว่าอ่าได้แล้วพี่บีขี่ raptor ดีกว่ามั้ง เราต้องสละ mod shop แล้วแหละ เพราะว่าไม่งั้นเราจะไม่โหดพอที่จะสู้กับตัวอื่นเดี๋ยวผลิตที่ขี่
แล้วพี่จะขึ้นตรงไหนเนี่ย ขึ้นตัวไหนอ๋อตัวนี้เหรอ
เดี๋ยวตัวนั้นของพี่บอล
เอก
เออเอาไปเลยก็ได้โอเค โอ้โหทิ้งเลเวล <laughs> ทิ้งเลเวลน้อยให้ค่ากับผมเหรอเนี่ย โธ่กับผมจะสู้ใครได้บ้างเนี่ยเลเวลแบบนี้ ไม่เป็นไร เอาละเราเป็นจ่าฝูงเราต้องขี่ตัวอ่อนๆเราจะใช้ทักษะเราเพื่อเอาชีวิตรอดเอาโอเคกระโดดข้าม mod shop โอ้แม่งกระโดดไม่ข้ามไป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 
ไป
เดินทางเลยเดี๋ยวมันก็แม่งหัวหดหนีอยู่ดี
ไป
mod shop โอ้โหมากันเป็นแก๊งครับตอนนี้ วิ่งมาตั้งนานแล้วไม่เจอ bloodstalker สักตัวเลย ไปหลบอยู่ไหนมันวะเนี่ย ข้างบนนู้นอะไรวะข้างบนนู้นนกจิ๋ว ไม่มีมันยังไม่ถึงเขตกิ่งไม้เลย ไอ้เขตกิ่งไม้ที่เราเห็นช่วงแรกก็ไม่ใช่ด้วย มันจะต้องเป็นกิ่งไม้รกๆหน่อย
ไอกระติกตามมาเร็วๆ
ตรงนี้ไม่ได้ตรงนี้ไม่ได้เปลี่ยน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  ไอตัว mod shop ไม่ต้องไปสนใจมันนี่เอาตัวนี้ตัวนี้ลุมกินก่อนลุมกินเร็วลุมกินก่อนเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยใครกัดที่กัดที่ โอเคเยี่ยม stamina โคตรน้อยโอ้ยกูไม่ได้เวล สวยแล้วกูไม่ได้เวลว่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวหาเหยื่อรายต่อไป นี่ไงเหยื่อรายต่อไปของเราเดี๋ยวขอเติม stamina ก่อนเออ กิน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  มอบอาหารให้สัตว์ก่อน โอเคพร้อมแล้วนะครับตัวนี้ขอเหยียบเหยียบไปก่อนแล้วค่อยเชือดนี่นี่เรียบร้อย ได้เวลของแท้แน่นอนเอาไม่ได้ <laughs> ไม่ขึ้น ไอ้ที่ได้นี่คือเวลเวลเรานะครับเวลตัวละครนะอัพไปสามร้อยห้าสิบโอ้ตรงนี้มืดมากขอแกมมาหน่อย เอาละลุมยำครับไม่ได้จับ bloodstalker ไม่เป็นไร ประกาศอาณาเขตตรงนี้ก่อน ลุมมันลุมมันลุมมันตาย เรียบร้อยดี
ตายตายแล้วตายแล้ว
แจ๋ว อ่าเดินหน้าต่อทีม เรายังไม่ถึงห้าสิบห้าสิบเลย
โอ้ยหลังเขาพี่บอล
เฮ้ยอะไรตีกันอยู่ตรงนู้นครับนัวเลยครับ
เนี่ย
มอดช็อป
มาแล้วเนี่ย
มอดช็อปวิ่งไปไหนเนี่ยวิ่งหนี
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
นึกว่าจะลุยวิ่งหนีอ๋อ
พี่บอลไม่มาช่วยพี่เลย
โดดเตะ ช่วยแล้วช่วยแล้ว ฆ่าไปนั่นแหละเยี่ยมอ่าเอ็กแรปเตอร์ได้เวล อัด damage damage ขึ้นโคตรน้อย ตัวนี้จับมาเลเวลน้อยเกินไป
เดี๋ยวให้บีอัพก่อนแป๊บนึง
พี่บี up damage เยอะๆเลือดเอาสักพันหนึ่ง โอเคโอ้มีคนจุดไฟแล้วดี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 
ร้อย
ไปเดินต่อ อุ้ยข้างหน้ามีนั่นด้วยนี่หว่า มีกริดเราต้องไปแก้ไขกริดสีชมพู เดิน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 เออแล้วก็ มันจะมี quest อุ้ย quest อยู่ตั้งพันแปดร้อยโถเอ้ย quest มันอยู่ไกลเกินกะจะไปทำ quest ตั้งหน่อยไม่ได้ไม่ได้แล้วก็เหมือนมีแสงบางอย่างออกมาจากตรงเนี้ย อ๋อข้างบนนี่มันมีต้นเห็ด เห็ดสูงอยู่ข้างบนครับ ขึ้นไปไม่ได้อยู่แล้วเนี่ย อันนี้ต้องเอาแมงมุมนะครับปีนขึ้นไป เอาล่ะทีมพบ
ไหนอะพี่บอลเห็นหรือยัง
พบ ฮะยังไม่เจอเลยมันต้องอยู่ในจุดที่มีกิ่ง มันหาไม่ได้เออนี่นี่นี่ ไม่แน่อาจจะอยู่ด้านหน้านี่ก็ได้โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอะไรวะ อุ้ยเคใหญ่
อะไรอะไร
เคยังใหญ่โอ้ปันปันปันแม่งปันด้วย
เคเคเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตุยตูดตุยตูดมันก่อน
เออเออ
นี่ขนาดลุมมาเนี่ยเรียบร้อยโอ
โอ้ ยโอ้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 ย้
สุดยอด
เอ๊ได้แล้วได้แล้ว
เติมเลือดก่อนโอ้โหเลือดผมมีร้อยกว่าทุกคน
โอ
เฮ้ยอุ้ยอุ้ยเมื่อกี้เหวอะไรวะเอวบางร่างน้อยของใครของพี่บีเหรอ
้
อือหือบังจอมาก ไปเลยไปเลย
เซ็กซี่ไหมล่ะ
เซ็กซี่อะไรบวมมาเลย <laughs> ไปไป ข้างหน้านี่แหละต้นไม้ด้านหน้านี่แหละมีบอกวะ ไม่น่ามี ติดอะไรอีกเนี่ยเอาขี้ขี้ แรปเตอร์ผมแวะขี้ เหมือนจะ bug กระโดดไม่ได้เฉยเลยตอนนี้อ่าได้แล้วโอเค เมื่อกี้จังหวะที่โดนจระเข้แม่งปั่นแน่นอน เฮ้ยข้างบนนี้เจอไอ้นี่ว่ะคิตตันอ๋อที่ข้างล่างก็มี เดี๋ยวเดี๋ยวเอาด้านล่างนี่ก็ได้เจอด้านล่างพอดีกำลังหาทางขึ้นข้างบนไม่เจอพอดีโอ้เยี่ยมเลยอย่างนี้ สบายแล้วเราจะได้ spy card แล้ว เดี๋ยวมารับ spy card คนละหนึ่งอัน โอเคทุกคนมารับของ จัดไป โยนไปแล้วเห็นกันหรือเปล่า มามามาพี่บีนี่อยู่ในถุงนี่ เอาไปก่อนเลยเพราะว่ามันจะใช้ตรวจสอบสัตว์ได้เป็นกล้องที่ใช้ดูสัตว์
ไหน เมียงไม่ได้เลยพี่บอล
เอายังไม่ได้เอาโยนไปได้ยัง
ไอกระติกเอาไปแล้วอ่ะ
กระติกเอาไปกี่อัน มันต้องมีครบพอดีเอาละตอนนี้สแกนเรียบร้อยเฮ้ยข้างหน้าอะไรยืดยาว คอยาวหรือเปล่า นี่แหละง่ายเลยทีนี้อ่า เดี๋ยวเราจะเห็นขาวๆว่ามันอยู่ไหนไป ตามมาเลยตอนนี้ต้องไวหน่อยแล้ว คนดูรอนานแล้วยังไม่ได้จับสักทีนึง ข้างหน้าแมง หลีกเลี่ยงแมงโหเห็นชัดเจนมาก วิ่งผ่านแมงไปก่อนเดี๋ยวน้ำหนักยังไม่ได้ว่ะ เติมน้ำหนักไปอีกโอเค
โหข้างหน้านี่เยอะมาก
โหข้างหน้าโคตรเยอะเนี่ยดูดิพอสแกนแล้วโคตรเยอะเลยเนาะ เราต้องไปเอากิจด้วยเพื่อที่เราเนี่ยจะได้
ใช่
เขาเรียกว่าอะไรอะเฮสกากอน มันจะทำให้เรามี point ในการซื้อของ อุ้ยไอเคมาไอเคบุกลบลบลบอุ้ย
โอ้ยกระโดดกระโดดใส่เลยอะ
มันกัดตูดลุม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 มัน อุ้ยโคตรแรงโคตรแรงเฮ้ยเดี๋ยวพี่บอลหลบก่อนเอาได้พอดี
นี่ นี่
โอเคของผมไม่ค่อยโหดเท่าไหร่นี่นี่นี่ตัวนี้อีก มามามาเลย โอเคมาดิมาดิฮาโน่เอาปะล่ะอุ้ยด้านนู้นไปไหนกันเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตามทีมก่อนเฮ้ยบาริโอนิกมันบวกเหรอ
โอ้ย เฮ้ยพี่บอลช่วยพี่ด้วย
โอ้ไปอยู่ไปอยู่โอ้ยติดติดติด
โอ้ยมันกัด
มันติดมันติดแป๊บนึงเรียบร้อยข้างหลังต่อเลยอื้ออุ้ยตัวนั้นกัดแรงว่ะ
เออมันลุมไปเยอะมาก
ไอตัวของไอกระติกกัดโคตรแรงเลย เรียบร้อย มีใครเห็นไอแมงมุมไหม น่าจะยังไม่เห็นกัน แต่ว่า area ด้านหน้านี่ดูเท่ดีเว้ย โอ้มันเหมือนเป็นเอ่อสถานที่เลยนี่หว่าเนี่ยตรงเนี้ย มันแสดงว่าเจริญนะพื้นที่ตรงนี้เจริญพอสมควรครับโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหเฮ้ยปิรันย่าโคตรโหดเฮ้ยโหดมากโอ้โหเดี๋ยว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 มันโหดเกินโอ้ยเกือบตาย ลงบึงเมื่อกี้เกือบไม่รอดแม่งเดี๋ยวมึงรอพวกกูมาก่อน จะพาพวกไปลุมมึงบ้างไอ้นี่มันอยู่เยอะๆยิ่งโหด นั่นไงไปแล้ว raptor เราไปจัดปิรันย่าแล้ว เติมเลือดก่อนแป๊บนึงทุกคนผมเลือดน้อย เล่นในเซิร์ฟเล่นโง่ๆไม่ได้ครับถึงแม้ว่าผมจะโง่ก็ตาม
โอ้ปีรันย่าเยอะมาก
<laughs> ฮาดีไหมพูดกูพูดได้ฮามาก ไปไปไปกูไม่ลงดีกว่า คำนวณแล้วว่าน่าจะลงไปสู้ไม่ได้ นี่ไงเถาวัลย์ย้อยเต็มไปหมด แต่ไร้ซึ่งวี่แวว bloodstalker เอาละลุยกันต่อ
โอ้โหพี่บอลนี่นี่ที่ไหนเนี่ย
ที่นี่มันคือสถานที่น่าจะเป็นของ Stark Industry ใช่บอกว่าไม่น่าใช่เฮ้ยข้างล่างมีอะไรเนี่ยน่าสนใจจริง
โอ้โห เอ้ยพี่บอลกระโดดลงไปเลยเหรอ
เออโดดลงไปแล้วโอ้โดดลงไม่ทัน
ว้ายตายเปล่าว้าย
เฮ้ยต้องกระโดดลงก่อนอย่าให้มันกระแทกกระแทกแล้วแรง นี่มันมี grid เราต้องมาซ่อม grid
โอ้โหมันอลังการมาก
มาแล้ว โหนโหนโหนซ่อม grid ก่อน อ่า
The Master A I for this biome is gone.
เรียบร้อย Master เอ ไอ
Gone for good, far as I can tell.
นะครับ ใน biome นี้ไปแล้วนะครับ
Supposed to be a final example of survivors in this biome, so it shouldn't just disappear.
ไปได้ดีเลยนะ โอเค ไปครับผมเดี๋ยวเรา ไปเดินหน้ากันต่อ
If someone turned the master for the biome off.
เราต้อง fix grid ไปเรื่อยๆเพื่อเราจะได้ hexagon พวกเรา
ไปไปไปกระติกไป
เดินทาง
The whole point of all this is
ข้างหน้าไอ้เคจิ๋ว
the survivors.
มาแล้วมาแล้วมาแล้วมันชาร์จแน่โอ้โหโอ้โหพุ่งใหญ่พุ่งใหญ่
โอ้ ยพี่บอลพี่ตกเลย
เฮ้ยตกเลยเหรอนี่เอาเด้เอาเด้โอ้มัน
เฮ้ย โอ้ยมันมาเอาของมี
มันหนีบตูด Raptor X ได้ด้วยว่ะแสดงว่ามันไม่ธรรมดาเหมือนกัน
โอ้โห
โอ้โห
ดูมันทำดีกระเด็นเลยอะ
สุดจัดจริง อุ้ยเคใหญ่เคใหญ่ มากินตูดกินตูดมันกัดกูไม่โดนแล้วกูจะวนอยู่ที่ตูดนี่แหละเรียบร้อย
นี่นี่นี่
ไอตัวเวลห้าเจ็ดนั่นโหดกับเพื่อนเลยอะ raptor damage ไปก่อน damage ผมขึ้นน้อยจริงๆในเซิร์ฟที่ปรับปกติเราต้องจับเลเวลสูงๆเพราะเลเวลน้อยเนี่ย ใช้งานไม่ได้ ค่อนข้างไม่ได้เรื่องเอาละทุกคนครับตอนนี้ก็ผมมาคิดว่าน่าจะถึงแหล่งนะของ bloodstalker เรียบร้อยแล้วพิกัดอยู่ประมาณหกสิบนะครับแปดสิบ ไปหากันดีกว่าผมหลงจากทีมเลยนะครับตอนนี้เพราะว่ามันรวมกันหาแล้วมันค่อนข้างช้าผมก็เลยแบบ วิ่งออกมาก่อนเลยเดี๋ยวเราจับไปฝากก็ได้ไม่เป็นไรนะครับตอนนี้ อ่านี่แหละเขตเนี้ยใช่แน่นอนนั่นไงเจอแล้วข้างหน้าตัวหนึ่งครับ ข้างหน้าตัวนี้เวลเท่าไหร่วะเนี่ยเดี๋ยวดูก่อนทุกคนเวลห้าโอเคเวลห้ากำลังดีครับ มีอยู่โอ้โหมีอยู่หลายตัวเลยนี่หว่าไม่ใช่มีอยู่แค่ตัวเดียวเติมเลือดนะให้กับ raptor ไปก่อน มันสามารถที่จะดูดเราจาก raptor ได้เลยผมจำได้ โอเค ส่วนในน้ำนี่เราต้องระวังปลาปิรันย่าให้ดีเพราะว่า raptor ผมมันไม่ได้ดุมากขนาดนั้น โอเคโอเคกระโดดมาก่อนเดี๋ยวผมวางนะครับเตียงไว้ตรงนี้ก่อนดีกว่ามั้งสักอันหนึ่ง เผื่อไปว่าพลาดจะได้เกิดใหม่ได้หรือไม่ทีมงานก็อาจจะมาเกิดตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับ เอาละเตียงนะครับให้พร้อม เดี๋ยววาง wood foundation ไปหนึ่งอันก่อน โอเคต้องเตรียมการให้ดีนะครับจะได้ไม่พลาดทีหลัง แล้วก็เตียงครับวางได้ปะเนี่ยเอาไม่ได้ครับเดี๋ยวลงไปวางเองเมื่อกี้ผมกดแล้วนะมันไม่ได้ วางเองง่ายกว่าชัวร์กว่าอ่าเรียบร้อยครับผมไปเดินทางต่อ อุ้ยมากมายหลายตัวตรงนี้ ไม่ต้องห่วงเลยว่าถ้ามาแล้วจะไม่ได้ได้แน่นอน แต่เลือดมีเน่าอยู่เหมือนกันปะเนี่ย จำได้ว่ามีสิบสี่ไม่ใช่เหรอวะ โอ้โหเลือดเน่าได้ เซ็งเป็ด เดี๋ยวไปดู แต่เราปรับ tame นะครับประมาณสิบหรือสิบห้านี่แหละไม่แน่ใจน่าจะพอได้แต่ถ้าเราคูณหนึ่งนี่ผมว่าไม่รอดแน่ นั่นไงข้างบนนู้นน่ะมันจะเห็นผมไหมเนี่ยอุ้ยมีเวลยี่สิบเจ็ดถ้าเวลยี่สิบเจ็ดเอาไปเนี่ยดุแน่นะครับแต่ผมกลัวว่ามันจะจับยากเพราะฉะนั้นผมต้องให้ตัวเลเวลน้อยดูดผมไปก่อน มาแล้วมาแล้วใหญ่มาแล้วใหญ่มาแล้ว เมื่อกี้มันดูดใครว่าใหญ่ดูดบอสช็อป <laughs> โอ้โห มันจะดูดผมไปเนี่ยเดี๋ยวผมโดดลงก่อนดีกว่ามั้ง อ่ะโดดลงก่อนเรียบร้อย ต้องยิงปลุกไปเนี่ยนั่นไงแดงแล้วไงทุกคน แดงแล้วแดงแล้วเดี๋ยวดูว่ามันจะดูดตอนไหนเอ้ยมันมาข้างหลังเดี๋ยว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  ต้องให้มันยิงใหญ่ถ้ามันไม่ยิงใหญ่ไม่ได้โอ้ เฮ้ยอย่างนี้ไม่ได้อย่างนี้ผิดกติกา มึงต้องยิงใหญ่กูสิ ไม่ยอมดูดอีกว่าสู้ตายสู้ตายเรียบร้อย โอเคเสร็จไปก่อนหนึ่งไม่เสือกยิงใหญ่ครับเวลไม่ได้ด้วย เวลขึ้นยากมากเอาละ เหยื่อตัวต่อไปนะครับที่จะต้องเสร็จเราโอเคเดี๋ยวผมจะขึ้นมาตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวจะไปเดินล่ออีกรอบหนึ่ง อ่าตรงนี้แหละ ได้ป่าวะ น่าจะพอได้นะโอเค raptor standby รอแป๊บ เดี๋ยวกระโดดไปแล้วก็ใช้ร่มชูชีพดีกว่าชัวร์กว่า มาครับผมใครก็ได้ดูดกูไปที ดูดกูไปหน่อยนี่หลายตัวเลยนะเนี่ยไม่โดนดูดอุตส่าห์กระโดดมาล่อซะขนาดนี้ จะได้หรือเปล่าครับ วนดีครับวนรอบต้นไม้ สงสัยไม่มีใครเห็นเลย บางตัวก็อยู่สูงสูงกูจะขึ้นไปไงเนี่ยโอ้ย raptor โดดตามมา raptor โดดตามมาครับเมื่อกี้ โอ้ยเจ็บ ไปไหนแล้ววะเฮ้ย เดี๋ยวมึงโดดตามกูมาทำไมเนี่ยอยู่ไหนหนอ หา raptor อีกอันนี้รูอะไรวะเนี่ยโอ้โหมีรูไว้หลบด้วย อยู่ไหนวะ ตอนนี้นี่นี่โอ้โหเข้าไปทำอะไรในรูนะน่ะ เฮ้ยเข้ามาอยู่ในรูเฉย ไม่ได้สั่งให้ตามเสือกกระโดดมาเฉยแสดงว่าโดนใครตีมาแน่นอน น่าจะเป็นดิปโพโดคัสดันตูดมันมาครับ เอาละไปกันต่อ ในเมื่อยังไม่โดนดูดก็ยังไม่ได้เอาละตอนนี้ผมมาอยู่ใต้ปากมาแล้วนะแต่ว่ามันไม่ยอมยิงสักทีหนึ่งทำไงให้มันแบบสนใจดีวะเลือดมันไม่หอมหรือไงนี่นี่นี่มันมันเห็นแล้วมันแดงแล้วโดดล่อโดดล่อ ดูดดิดูดดิพี่ ดูดสิพี่โอ้โหไม่ดูด ยังไงวะเตี้ยเกินไปเหรอ เดี๋ยวต้องหาที่สูงกว่านี้ทุกคน ตรงไหนที่มึงจะดูดกูได้นี่กูปีนต้นนี้ได้แบบเนี้ย เดี๋ยวลองดูนะโอ้ยไปแล้วไปแล้ว <laughs> ไปแล้วโอ้ยหลุดไม่หลุดวะเนี่ยอุ้ยอย่าหลุดดิโอ้ โอ้โหกินเลือดก่อน ไอ้บ้าเสือกหลุดทุกคน ดูดก็เสือกดูดยังไงของมันว่าดูดที่หลุดเอาละทุกคนตอนนี้มันไปอีกรอบนึงแล้วนะครับ โอเคอย่าหลุดนะเว้ย อย่าหลุดอย่าหลุดอย่าหลุดดึงมาดึงมาดึงมา โอ้โหหลุดไปตั้งหลายทีกว่าจะได้เรียบร้อยครับมันดูดผมแล้วทุกคนตอนนี้ นะครับ เกตเทมเป็นไงบ้าง โอ้มี say hello ด้วยเรียบร้อยเอาได้พอดีแจ๋ว โอ้โห สุดๆแม่ในที่สุดเราก็ได้มันมาจนได้นะครับ ตอนนี้น้ำหนักนะครับยังไม่ได้ก็เดี๋ยวผมจะจับนะครับ bloodstalker เนี่ยไปฝากทีมงานให้ครบเลยนะทุกคนแต่ว่าวันนี้ก็เดี๋ยวเราจะไปเล่นกันสักแป๊บหนึ่งแต่มันเดินไม่ได้ว่ะ เออมันเดินไม่ได้ก็ไม่รู้จะเล่นยังไงเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเล่นนะครับ bloodstalker กันต่อ part หน้าพร้อมกับทีมงานเราจะมากันในสไตล์แบบสไปเดอร์แมนกันเลยนะครับอย่าลืมนะอยากดูการกดไลค์ให้กำลังใจกันด้วยเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ